สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ไพศาลครับ ก็ ช่วงนี้ก็น่าจะงานยุ่งกันนะครับผม หรืออาจจะเห็นการแสดงบ้าๆบอๆนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับที่ทำให้ ไม่สบาย ตานะครับ ก็ นอนหลับตื่นมาก็หายแล้ว นะครับ ถ้า เรา เมา เหล้าก็เหมือนกัน เมาเหล้านานเหมือนกันนะ ถ้าเราเมาหนักๆก็ วันสองวันก็โอ้โหกว่าจะส่างนะพี่เนาะ แต่ธรรมะเนี่ยถ้าเรา นอนได้ปกตินี่ก็ ไอ้ที่เราเห็นเมื่อวานนี้ได้ยินเมื่อวานเนี่ยมัน ถ้ามันเยอะไปมันจะ เหมือนกับเรากิน ของผิดสำแดงนั่นแหละมันจะต้านนะ ต้านโดยการที่ว่า กินของสำแดงมันจะอ้วกใช่ไหมล่ะ ถ้ามันไม่อ้วกเองเราก็ต้อง ไปล้วงคอหรือว่าไปกินไข่หรือไปกินให้มันอ้วก แต่ธรรมะนี่ไม่ ธรรมะไม่ต้องธรรมะแค่เราไปนอน หลับ นอนดีๆแล้วก็ พักผ่อนหายแล้วมันจำอะไรไม่ได้หรอกเมื่อวานนี้ แต่ว่ามันก็จะเหลือส่วนที่ว่า อันไหนมันพอจำได้อันไหนมันพอมีประโยชน์มันก็จะจำทีนี้ จำเวลาเกิดกับเราจริงๆทีนี้อาการมันเกิดกับเราจริงๆทีนี้เรา ที่ฟังไว้ มันก็ไม่เสียหายอะไรประมาณนั้นนะครับ เป็นทุกคน ฟังคลิปเดียวกันนั่นแหละแต่ว่า บางคำช่วงที่เราฟังไม่ได้ยินหรอก ฟังใครก็แล้วแต่ เหมือนกันหมดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเสียง ไพเราะหรือว่า เนื้อหาดีถูกใจเราเนี่ยมันก็จะไม่เบื่อ แต่ก็จำไม่ได้ จำได้บ้างไม่ได้บ้างเหมือนกันเลย ครับ แล้วก็มันก็ไม่เป็นไรแค่เรานอนหลับ ตื่นมา เบื่อยังไง มันงงยังไงมันน่าเบื่อขนาดไหนมันก็ลืม นอนตื่นก็ลืม ทีนี้ส่วนที่ว่ามันจะจำได้มันจะจำได้ของมันเองนี่เนี่ย ไอ้ที่เหลือๆมันจะจำของมันได้เองค่อยไป แต่ ที่อยากให้ ใครที่งงใครไม่งงก็ไม่เป็นไรใช่ไหมครับเนี่ย ดู ผมเขียนไว้เนาะ ขันธ์ห้า ขันธ์ห้านี่ รูปขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย เขียนไว้เราก็ไปท่อง จำ รูปแปลว่าร่างกายเวทนาแปลว่าอารมณ์ สัญญาแปลว่าความจำสังขารความคิด ปรุงแต่งวิญญาณก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจใช่ไหม อย่างอันนี้ อริยสัจสี่ความจริงอันประเสริฐอริยะประเสริฐสัจจะความจริง สี่อย่าง ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคทุกข์เพราะเกิดแก่เจ็บตาย สมุทัยความคิดนิโรธแปลว่าดับมรรคหนทาง ไปสู่การดับ มรรคแปดนี่ เขียนไว้ มรรคแปด อริยสัจจะมรรคแปดความจริงอันประเสริฐแปดประการ สัมมาทิฏฐิเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะคิดชอบ สัมมาวาจา พูดเจรจาชอบ สัมมากัมมันโตการงานชอบ สัมมาอาชีโว อาชีพชอบสัมมา อาชีวะเลี้ยงชีพชอบสัมมาวายาโมความเพียรชอบ สัมมาสติ ระลึกชอบ สัมมา สมาธิความตั้งใจมั่นชอบเราตั้งใจไว้ พระพุทธเจ้ามีมาแล้ว3องค์พระพุทธเจ้า กกุสันโธมีแม่ไก่ เป็น เลี้ยงนะครับตามประวัติ ตำนานตั้งนานนะครับแล้วก็ องค์ที่สองพระโกนาคมโนมีนาคเป็นแม่เลี้ยงนะครับ พระ กัสสปะ เป็น แม่เต่าเลี้ยงนะครับแล้วก็พระพุทธเจ้าของพวกเราองค์ที่สี่ พระโคตมะนะครับมีแม่โคเป็นแม่เลี้ยงนะครับตอนที่ แม่กาขาวทำ ไม่ได้ทำหล่นหรอกคือพายุ ทำลายหลังนะครับ แล้วก็พระศรีอริยเมตไตรก็คือว่า มีแม่เลี้ยงเป็นราชสีห์นะครับบรรลือสีหนาท ก็ จดไว้ก็ดีนะครับผมส่วนเวลาคิด ถ้าเกิดว่าเราคิดแล้วมันไม่เข้าใจมันเบื่อฟังธรรมใช่ไหม มันก็เบื่อทุกคนเนาะ เนี่ยเราก็ ทำ เราคิดแค่เนี่ย ไอ้ อริยสัจสี่มรรคแปดขันธ์ห้ายังไงก็ไม่งงนะครับถึงงงก็กลับมาได้ นี่ ผมเริ่มต้นด้วยนิโรธ มรรค นี่ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ แล้วก็วนไปเรื่อยๆวนอยู่ใน อริยสัจสี่มรรคแปดขันธ์ห้ายังไงก็ไม่งงนะครับยังไงก็ กลับมาได้ ครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ว่า ฟังธรรมะไปเรื่อยๆแล้วเรา จะเข้าใจบางทีมันงงนะครับมันจุกเหมือนกันนะ อย่างหลวงปู่บอกมันเมานั่นแหละฟังเยอะๆเยอะๆเยอะๆแล้วมันเกิด ร่องรอยเกิดจินตนาการไปตาม เป็นไปตาม จิตใครจิตมันว่างั้นเถอะเราประสบการณ์ มาเราเป็นคนชอบ เพ้อฝันเราเป็นคนจริงจังเราเป็นคนขี้เล่นอะไรเงี้ยมันพอฟังแล้วมันจะ เกิด สภาวะที่ไม่เหมือนกันนะครับ มันก็เป็นแบบนี้แหละเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงอารมณ์เดี๋ยวก็ขึ้น <laughs> เดี๋ยวก็ลง เดี๋ยวก็เพิ่มใจเข้าใจ วันนี้นะครับวัน พอสักพักหนึ่งพอเราง่วงร่างกายขันธ์ห้ามันทำงานหนักเนี่ยมันรับอะไรไม่ได้แล้วฟังก็ ต้าน อากาศร้อนนะครับมากๆก็ไม่ไหวนะครับเสียงดังเจียวจ้าวที่มันไม่สงบมันฟังใครมันก็ไม่รู้เรื่องเป็นธรรมดาอย่า ท้อก็ไม่เป็นไรท้อมันก็คือ หนึ่งในสี่อริยสัจจะ อริยสัจสี่นั่นแหละ อริยสัจจะคือความจริงอันประเสริฐความทุกข์ไง ฟังแล้วทุกข์มันก็คือถูกต้องตามอริยสัจสี่เลย มันไม่เป็นไรนะครับ แต่เราไม่ต้องไปสร้างทุกข์เพิ่มอีกโดยการไปทรมานหรืออะไรทั้งสิ้นเพราะว่าเราทุกข์อยู่แล้วขนาดฟังธรรมะ คนพูดยังทุกข์เลย สังเกตดูเอาคนพูดธรรมะ ก็มีน้อยคนที่เขา อารมณ์เดียวก็คือว่าพูดชั่วโมงสองชั่วโมงเขาก็ไม่ได้ซีเรียส อะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้แสดงเยอะคือเขานั่งนิ่งๆก็แสดงไปตาม บารมีเขา อุปนิสัยบารมีหรืออาสวะ วาสนาอะไรเงี้ยคือสันดานนั่นแหละสันดานใครสันดานคนแสดงนิ่งๆได้เขาก็แสดงนิ่งๆของเขาไป ไม่เดือดร้อนไม่อะไร อาจจะเป็นที่ ที่เขาอยู่แล้วก็ มันสัปปายะแล้วก็มันเย็น อากาศเย็นไม่ต้องรับผิดชอบอะไรพูดไป แล้วก็เขาเชี่ยวชาญแล้วเขาก็พูดเขาไป นั่งพูดไปมีเวลาของเขาชั่วโมงสองชั่วโมง คนฟังก็ มันก็มีกฎใช่ไหมคนฟังเขาไม่ได้สนทนาธรรมก็เป็นการเทศ คือว่าก็พูดคนเดียวเนี่ยคนอื่นก็ไม่ต้องถามอะไรเงี้ยมันก็ไปได้เรื่อยๆ ก็พูดคำเก่าคำเดิมวนไปวนมา บางครั้งก็ไปดูคลิป สำนักโน้นสำนักมาก็มีคำใหม่มาผสมมั่งแต่รวมๆแล้วคืออันเดิมนั่นแหละ ทำเหมือนเดิมนั่นแหละเพียงแต่ว่าคนที่มาเรียนน่ะ บางทีเขาไม่เคยเจอศัพท์เลยไงกว่าจะ รู้ว่า ไอ้เวทนาคืออะไรเงี้ย บางคนเวทนาเขานึกว่าเป็น โอ้ยน่าเวทนาจริงๆเนาะน่าสงสารน่าเวทนา อะไรเงี้ย แต่จริงๆเวทนาในขันธ์ห้าเนี่ยท่านก็จะบอกอยู่บางช่อง เวทนาในขันธ์ห้าคือเรื่องอารมณ์อะไรประมาณนี้ อารมณ์ก็มี3แบบ มีสุขมีทุกข์มีเฉยๆอย่างเงี้ยอย่างที่ผม พูดไปคลิปล่าสุดที่ว่า มันไม่พอเพราะว่ามันไม่มีใครพอหรอกครับแม้แต่คนสอนคน บอกคนอื่นก็เหมือนกันเพราะว่า จิตมันตราบใดที่เขายังไม่ทิ้งร่างไม่ละขันธ์ห้าไป ไม่ทิ้งไปก็คือเขาก็ หาความรู้เพิ่มเรื่อยนะครับหาความรู้มามันเป็นนิสัย ของจิต ว่าจิตก็ไม่ใช่เพราะ มันไม่มีชื่อที่แรก เพราะสมมติไม่รู้ใครเป็นคนสมมติว่าคนแรกว่า จิตนะครับแต่ถ้าไม่พูดมันก็สื่อ พูดคุยกับ คนที่เราคุยด้วยไม่ได้ <coughs> เครียดเราก็นอนหลับนอนหลับกินข้าวกินปลาอิ่มแล้วนอน พักผ่อนเต็มที่นะ เงินเดือนออกเราก็ไปใช้เงิน เท่าที่เราหาได้เหลือเก็บ เดือนละพันก็ยังดีใช่ไหมล่ะ เราแก่ตัวลงทุกวันทุกวันไม่มีใคร เขาจะดูแลเราบางคน ลูกเต้าก็ทิ้งเขาก็ไม่เอาเราก็ต้อง เราจะอยู่แบบว่า ไอ้ตามยถากรรมไม่ได้เพราะว่าเรา แก่แล้วเราทำอะไรไม่ได้แล้ว เราจะทำยังไงถ้าเราไม่เก็บเองใช่ไหมล่ะ เราไม่ใช่ว่าเราไม่เชื่อใจใครหรอกแต่ว่าเราไปไม่ประมาท พระพุทธเจ้ายังบอกเลยว่า คำสุดท้ายเลยว่า ทำประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยความสมบูรณ์ โดยความไม่ประมาทเนี่ย เราจะ ใช้ชีวิตเรา จะต้องเก็บเงินผมก็ตั้งไว้ วันละ100หาได้วันละ550แฟนอีกวันละ300กว่าบาท ก็เกือบพันเราต้องเก็บให้ได้วันละ100เดือนละ 3,000 แต่ตอนนี้มันไปอยู่กับรถ วันละ100กว่าบาทคือส่งรถ ผมส่งงวดรถ 4,416 บาทนะครับ มันไปอยู่ตรงนั้น ส่งหมดมันก็คงเหลือไม่กี่บาทแล้วแหละเพราะรถมันเก่านะครับแต่ มันอาจจะไม่มีราคารถเก่าแต่ว่า เราแค่เติมน้ำมันแล้วก็บำรุงรักษานิดหน่อยมันก็พอเราพาเราไป โรงพยาบาลนะครับไปทำธุระไปซื้อกับข้าวนะครับมันก็ ช่วยเราแบบนี้นะครับรถถึงมันจะเป็นรถเก่าก็แล้วแต่เพราะว่า เรามีความสามารถหาได้แค่นี้ใช่ไหม ก็ คลิปนี้ก็จะลงอยู่หรอกเพราะว่า มันไม่ ทำให้คนแบบว่าเกิดทุกข์มากนะครับอย่างดูเมื่อวานนี้ถ้าใครไม่เข้าใจจริงๆก็ ทุกข์อยู่เพราะว่ามัน ทำเล่นๆทำอะไรเงี้ย แต่ก็ มีกำลังใจทำเพราะว่า พี่ไพศาล คอมเมนต์มานั่นแหละมันมีนัยยะอยู่ในนั้นแหละ คือพูดดีๆตั้งกล้องพูดดีๆแบบเนี้ย ก็มันก็จะเป็นการเพ้อเจ้อนะครับไอ้อย่างนั้นนะ เขาก็มองว่าเนี่ยบ้า แต่คำพูดของเรามันไม่ได้บ้าตามไง ผมก็รีดผ้าจริงรีดมือซ้ายจริงซ้อมไป คือให้ดูทุกแง่ทุกมุมเลยตั้งแต่ มาทำงาน กลับบ้านไปซื้อกับข้าว ซื้ออะไรเนี่ยเราทำมรรคแปดได้จริงๆนะครับ ถึงเราจะไม่พูดออกมาว่า <coughs> เห็นชอบคิดชอบ เจรจาชอบการงานชอบนะครับเพียรชอบ นะครับเลี้ยงชีพชอบ เราไม่พูดไง สมาธิสติชอบเราไม่พูดแต่เราทำจริงๆนะครับ คนทำก็ทำจริงๆนะครับ เราก็ไม่ต้องไป คือเราถ้าเราฟังธรรมะมากๆเราก็จะเก่งเราก็จะทำเป็นหุ่นยนต์ไงจริงๆเราทำ ตรงไหนก่อนก็ได้แล้วถ้าสติมาก่อนก็เอาสติก่อน จะว่าไปแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่ เราเรียนรู้มาทั้งหมดนะ ตั้งแต่เรา เล็กจนโตนะเวลา
หัวหน้าแบงค์วสองค่ะ สองครับ ส่งรูปไปให้นะ มันดับเองนะเนี่ยตอน6 โมงเช้า บอกเขาด้วยนะ
คือว่าเวลาเราพูดออกมานั่นแหละทั้งหมดเลยที่เราเรียนรู้มาไม่ว่าจะ มรรคแปดขันธ์ห้าอริยสัจสี่เนี่ย หรือว่าศีลทั้งหมด หรือว่าที่เราฟังเข้ามาทั้งหมดเวลาเราพูดนั่นแหละ พูด เวลาเราทำเวลาเราคิดนั่นแหละ เวลาเราคิดไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะไปอยู่ในความคิดทั้งหมดเลย แต่เรา เรียนรู้เพื่อให้รู้ว่าอันนี้มันแปลว่าอะไรอะไรเฉยๆนะครับ ทีนี้พอคนเขาเรียกว่า เข้าใจแล้ว เรียกว่าบรรลุแล้วก็ได้ เวลาพูดเวลาทำเวลาคิดมันจะออกมาโดยที่ว่าเราบางทีเราก็ไม่ได้นับ ไม่รู้ศีลข้อไหนมาก่อนไม่รู้ว่ามรรคข้อไหนมาก่อนใช่ไหมไม่รู้ทุกข์สมุทัยอันไหนมาก่อนมาหลังเนี่ยแต่จริงมันเป็นอันเดียวกันเลย ถ้าพูดก็อยู่ที่คำพูดนั่นแหละ ไม่ว่าจะมรรคแปดขันธ์ห้าอริยสัจสี่ ความทุกข์ก็คือผมก็ว่าความทุกข์มันก็คืออันเดียวกันเนี่ย ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคมันอยู่ใน4ข้อใช่ไหมอริยสัจ4ต่อให้ฟังไม่เข้าใจยังไงมันก็หนีไม่พ้น ความจริงอันประเสริฐทุกข์ก็คือความจริงอันประเสริฐสุขก็ความจริงอันประเสริฐเนี่ยอย่างสัญญาความจำเนี่ยที่เราฟังไปฟังเห็นคนบ้าเห็นคนแสดงพูดจาอะไรก็แล้วแต่ ถึงเขาจะใช้คำหยาบคำอะไรก็แล้วแต่ความจำมันจำได้ อ๋อ พอเขาด่าเราก็เกิดทุกข์นะมันก็ไม่เป็นไรทุกข์มันก็อยู่ในอริยสัจสี่ เวลาดับเราดับตอนนี้เรายังดับเข้า สัญญาเวทยิตนิโรธไม่เป็นก็มันก็ผมก็บอกว่า ถ้าเราทำไม่เป็นเราก็แค่นอนนี่มันก็ดับเหมือนกัน มันอาจจะไม่เหมือนนั่งสมาธิแต่มันดับจริง ดับสัญญาดับเวทนาดับสังขาร ดับ วิญญาณทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมันก็ดับจริงตื่นมามันก็ เบิกบานจริงตื่นมาก็สดชื่นเบิกบานจริงๆใช่ไหมล่ะ อาการโดยรวมแล้วคนก็ ยืนเดินนั่งนอน อริยสัจสี่ก็ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคแค่นี้เอง ต่อให้ปฏิบัติมากมายขนาดไหนก็เห็นแค่นี้ มีตื่นนอน มีนอนแล้วก็ตื่นนอน มีดับแล้วก็ตื่นรู้เบิกบาน นะครับ พอเราเรียนมาทั้งหมดเนี่ยมันต้อง สุดท้ายเราก็ต้องเข้านอนแล้วเราก็ต้องตื่นมา ถ้าคนเข้าใจแล้วนอนก็นอนง่ายนอนสบายนอนรู้เวทนาสัญญาสังขารมันก็ค่อยหลีค่อยดับ ครับเวลาตื่นเราก็เบิกบานเรารู้แล้ว ตื่นมาอายตนะทั้ง6ทำงานทันที ตาหูจมูกลิ้นกายใจเขาทำงานเจตสิกวิญญาณเขาทำงาน ส่วนตัวจิตเนี่ยไม่ต้องห่วงไม่มีการหลับไม่มีการตื่น อยู่อย่างนั้นแหละ ไอ้ที่พาเราหลับพาเรานั่นน่ะก็คือขันธ์ห้า ขันธ์ห้าก็มีวิญญาณไง ตาหูจมูกลิ้นกายใจ เขาพักผ่อน เขามีขีดจำกัดของเขาถึงเวลานอนเขาก็พากันนอน ตาหูจมูกลิ้นกายใจนะโดยที่จิตเป็นคนเฝ้าดู เมื่อไหร่เขา ถึงพร้อมของเขา ทีนี้เราก็ไม่ต้องมาทวนมาอะไรแล้วเราก็พูดไปธรรมดาธรรมดาจะทำตลกทำ จริงจังอะไรยังไงมันมีสติมีสมาธิอยู่มีสติควบคุมอยู่ อย่างผมทำเมื่อวานนี้ ทำผมผ้าทำอะไร แต่เวลาผมขับรถมันก็ไม่อยู่ มันก็ไม่ได้ เต้นแรงเต้นกาขับรถไปไปหลับตาอะไรมันก็ไม่ใช่ เพียงแต่มันเป็นการฝึกอีกรูปแบบหนึ่งเฉยๆ เพราะว่าที่เราเรียนรู้มาเนี่ยเราทำมาเต็มที่แล้วมัน มันไปต่อไม่ได้แล้วเราก็ ใช้มือซ้ายไอ้ข้างที่เราไม่ถนัด ทำงาน ทุกสิ่งทุกอย่างบ่อยๆเพื่อที่ มือเนี้ยมันทำงานหนักจนมันใหญ่กว่ากันแหละ ข้อตรงนี้มันใหญ่ ตรงนี้มันเล็กอะไรเงี้ย เราจะพยายามทำตรงนี้ให้มันใช้งานบ่อยๆพอใช้งานบ่อยๆสมองด้านขวามันก็โดนกระตุ้นพอกระตุ้นมา มันยังไม่เคยถูกใช้งานมาเลยตั้งแต่เกิดมาส่วนน้อยที่มันจะได้ใช้ เพราะเราถนัดขวาไงเราก็เอาขวานำตลอดตอนนี้เราเอาซ้ายเป็นข้างที่เราจะทำให้มันถนัดเท่าๆกัน สมองจะได้ balance ใช่เนี่ย เจอคำพูด เจอความคิดเจอการกระทำของตนเองนะไม่ต้องของคนอื่นนะเอาของตนเองก็พอ เนี่ยมันจะปรับของมันสมบูรณ์ โรคภัยไข้เจ็บอะไรมันอาจจะรักษาได้เพราะว่า ร่างกายเรามันไม่มาต้องมาหนักไม่ต้องมาเป็นไมเกรนปวดหัวข้างเดียวเพราะเราใช้ข้างขวามาตลอดชีวิตใช่ไหม เนี่ยฟังปุ๊บพองงปุ๊บเราก็ไปตั้ง ร่างกายมี ขันธ์ห้ามีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนาะมันทำงานแบบนี้แบบนี้ เราก็ไม่ต้องไป ซีเรียสทุกข์ก็รู้ว่ามันเป็นเวทนาเวทนาก็สุขทุกข์เฉยๆใช่ไหม ถ้ามันคิดมากมันก็เป็นสมุทัยสมุทัยก็อยู่ในอริยสัจจะความจริงอันประเสริฐ4ข้อในนั้นอย่างเงี้ย พองงปุ๊บพอตอนเย็นเราก็ ดับใช่ไหม ทุกข์สมุทัยนิโรธนิโรธแปลว่าดับดับแปลว่านอนนอนหรือว่าเข้าใจหรือว่าการทำสมาธินั่นแหละสมาธิ แล้วก็วิมุตตินิพพานนิพพานก็แปลว่าเย็นเราจะไปแปลให้มันดูสูงส่งเกินไป มันก็คือการนอนชนิดหนึ่งนั่นแหละ แม้กระทั่งการตายก็เหมือนกัน ร่างกายขันธ์ห้ามัน ทำงานของมันมาเต็มที่สมมติว่าอายุ90ตายมันก็เป็นเรื่องเหมือนมะม่วงสุกอ่ะ ส่วนไอ้ สิ่งที่เรียกว่าจิตเนี่ยที่เรามองไม่เห็นนะ เขาไม่หลับไม่นอนหรอกอยู่อย่างนั้นนะอยู่มาตั้งแต่ พระพุทธเจ้าองค์แรกจนองค์ที่4เนี่ย เขาก็อยู่เพื่อจะเรียนรู้ข้อนี้แหละ อริยสัจสี่มรรคแปดขันธ์ห้า ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค สัมมาสังกัป สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ สัมมา วาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโม สัมมาสติสัมมาสมาธิเขามาเรียนอันนี้แล้วก็เขามาเรียนขันธ์ห้าสำคัญเลย รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณครับ งงปุ๊บเย็นเราก็นอน นอนก็คือการดับ ไอ้ เวทนาเวทยิตนิโรธ ดับสัญญาเวทยิตนิโรธ ดับสังขารเวทยิตนิโรธเป็นวิสังขารเป็นวิมุตติเป็นนิพพาน ด้วยการนอน ถ้าเกิดว่าเราไม่เชื่อเราทำไม่ได้หรอกชาตินี้ก็ทำไม่ได้ ถ้าไม่เอาชุดความคิดนี้ไปลองทดลองดูเวลานอนเราสังเกตดู มันจะค่อยหลีตาหลับหูจะไม่ค่อยได้ยินมันจะดับไปทีละอย่างนี่เรียกว่าดับขันธ์ห้า จมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่ได้รสนะ ร่างกายก็สัมผัสแต่ที่นอนใช่ไหม ทีนี้ไอ้ตัว สัญญาเวทนาอะไรเนี่ยตัวคิดตัวจำตัวปรุงเนี่ยมันค่อยๆรีรีรีนั่นแหละดับ เนี่ยดับสัญญาเวทยิตานิโรธดับสังขาร เวทยิตานิโรธดับสัญญาเวทยิตานิโรธ แต่มันง่ายจนแบบว่าผมพูดยังไงคนก็ไม่เชื่อ ต้องไปทดลองเองนะครับมันไม่เป็นไร เพราะวันรุ่งขึ้น เราก็มาคิดสูตรเนี่ย อริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคถึงคิดแบบที่ผมคิดมันทุกข์เดี๋ยวมันก็ดับ มันนอน มันเป็นธรรมชาติที่พระพุทธเจ้าทำให้ดูไง เราเกิดมาเราก็นอนแล้วก็ตื่น ตื่นมาแล้วก็ยืนเดินนั่งนอน คนเรามันก็คิดนะคิดผิดคิดถูกแค่นั้นเองนะครับ ก็คลิปนี้เอาไว้สั้นๆแค่นี้นะครับผม